พระภิกษุผู้ฝึกสุนัขจิ้งจอก กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในป่าใหญ่แห่งหนึ่งมีพระภิกษุรูปหนึ่งอาศัยอยู่ในกระท่อมเล็กๆ พระภิกษุรูปนี้ชื่อว่าพระภิกษุวิเวก วันหนึ่งขณะที่พระภิกษุวิเวกกำลังนั่งสมาธิ ได้ยินเสียงร้องไห้ระงมของสัตว์ พระภิกษุวิเวกจึงออกจากกระท่อม ไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อพระภิกษุวิเวกไปถึงก็พบลูกสุนัขจิ้งจอกตัวเล็กๆกำลังร้องไห้อยู่ใต้ต้นไม้ลูกสุนัขจิ้งจอกตัวนั้นถูกแม่ทิ้งไว้ พระภิกษุวิเวกสงสารลูกสุนัขจิ้งจอกตัวนั้น จึงอุ้มลูกสุนัขจิ้งจอกกลับไปที่กระท่อม และตั้งชื่อให้ว่าเจ้าปุย พระภิกษุวิเวกดูแลเจ้าปุยเป็นอย่างดี ให้อาหารให้น้ำและอาศัยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข เจ้าปุยเติบโตขึ้นกลายเป็นสุนัขจิ้งจอกที่ฉลาดขี้เล่นและรักพระภิกษุวิเวกเป็นอย่างมาก วันหนึ่งมีโจรกลุ่มหนึ่งบุกเข้ามาในป่า โจรกลุ่มนั้นต้องการ